เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังการต่อสู้ต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ เย่เทียนที่ยืนอยู่ภายในเขตภัยพิบัติสายฟ้าแต่เขานั้นได้ทำการเพิกเฉยจากการโจมตีของสายฟ้าเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงและเมื่อปรมาจารย์จูจูเห็นฉากที่เกิดขึ้นเขานั้นก็ต้องตกใจไปอย่างมากนั่นมันกระสิทธิ์ระดับขีดจำกัดและกระดองคำศักดิ์สิทธิ์ในระดับขีดจำกัดเช่นกันปรมาจารย์จูจูได้กล่าวมาอย่างไม่อยากจะเชื่อการมีกระสิทธิ์ในระดับขีดจำกัดถึงสองทักษะนั้นนี่มันเกินจริงมากเกินไปและพวกมันทั้งสองทักษะต่างก็เป็นกระสิทธิ์ประเภทการป้องกันดังนั้นผลลัพธ์ที่พวกมันทับซ้อนกันจึงมีระดับที่น่ากลัวมากเกินไปดังนั้นมันจะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะสามารถทำลายการป้องกันของปรมาจารย์แห่งกฎมิติได้แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อทำการโจมตีเย่เทียนหรือแม้แต่ทำการระเบิดตัวเองก็ตามมันก็ยังเป็นเรื่องยากที่ทำให้เย่เทียนสามารถได้รับบาดเจ็บได้และในขณะนี้เย่เทียนเองก็เริ่มโจมตีเช่นกันดาบมิติเย่เทียนได้ทำการฟาดฟันออกไปด้วยดาบมิติของเขาซึ่งมันนั้นได้ทะลวงผ่านดินแดนสายฟ้าและฟันไปที่ปรมาจารย์จูจูปรมาจารย์จูจูที่รับรู้ถึงการโจมตีก็ได้กลายเป็นสายฟ้าเพื่อทำการหลบหลีกแต่ดาบมิติของเย่เทียนนั้นมันเป็นราสิทธิ์ประเภทมิติดังนั้นมันจึงไม่ได้สนใจในยะทามันนั้นสามารถที่จะกระแทกเข้ากับร่างกายของปรมาจารย์จูจูได้ในทันทีซึ่งมันได้ทำให้ราสิทธิ์ประเภทการป้องกันเพียงแค่อย่างเดียวของปรมาจารย์จูจูนั้นได้ถูกแยกออกจากกันในทันทีแต่เขานั้นก็สามารถที่จะกระตุ้นไปการใช้งานของสมบัติสิทธิ์ประเภทการป้องกันบนร่างกายของเขาได้ทันเวลาซึ่งมันสามารถปกป้องการโจมตีของดาบมิติของเย่เทียนได้ดังนั้นร่างกายของเขาจึงไม่ได้ถูกฉีกกระชากให้ขาดออกจากกันด้วยดาบมิติของเย่เทียนแต่ถึงกระนั้นมันก็ได้มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งที่ได้ทะลุทะลวงเข้าไปในร่างกายของเขาซึ่งมันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยต้องบอกเลยว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเขาไปอย่างมากข้านั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันพวกเรามาทำการร่วมมือกันเถอะปรมาจารย์จูจูได้ส่งข้อความไปหาปรมาจารย์มังกูและปรมาจารย์เกทามินถ้าหากราชาสีจากทั้งสามคนทำการร่วมมือกันบางทีพวกเขาอาจจะมีความหวังที่จะสังหารเย่เทียนได้ตกลงตามนั้นปรมาจารย์มังกูและปรมาจารย์เกทามินก็เห็นด้วยเช่นกันแม้ว่านี่จะถือว่าเป็นการประลองแต่เย่เทียนนั้นได้ที่จะท้าทายองค์กรอย่างจิ้งจอกเพียงลำพังดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่องค์กรอย่างจิ้งจอกจะสามารถทำการปิดตามเย่เทียนด้วยผู้ตนจำนวนมากได้ถ้าหากเย่เทียนไม่เต็มใจที่จะยอมรับเขานั้นก็จะสามารถยอมรับความพ่ายแพ้และทำการถอยกลับไปได้แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เขาต้องยอมรับกฎเกณฑ์เช่นนี้เช่นกันตุ้มปรมาจารย์มังกูและปรมาจารย์เกรามินได้ทำการเคลื่อนไหว ในเวลานี้ร่างกายของอาจารย์มังกูนั้นได้มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเขานั้นได้กลายเป็นยักษ์ผู้แข็งแกร่งที่ถือขวานศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในมือเหมือนกับไททันในตำนานที่ทำการสร้างโลกขึ้นมาเขานั้นได้ทำการถือขวานยักษ์เอาไว้และทำการโจมตีไปที่เย่เทียนตุ้มความว่างเปล่าอันไร้ขีดจำกัดได้ถูกกระแทกจนแตกออกและแสงของขวานแห่งการทำลายล้างก็ได้ปกคลุมไปทั่วทางร่างกายของเย่เทียนพลังการโจมตีครั้งนี้มันแข็งแกร่งมากกว่าระเบิดสายฟ้าของปรมาจารย์จูจูไปอย่างมากเพราะปรมาจารย์มังกูนั้นมีชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งแต่ความเร็วของเขานั้นอ่อนแอไปอย่างมากดังนั้นการโจมตีของเขาจึงได้แข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้และในตอนนี้ราชาทั้งสี่ดาวทั้งสามคนก็ได้ทำการร่วมมือกันเพื่อทำการปิดล้อมเย่เทียนอาณาเขตสายฟ้าของอาจารย์จูจูนั้นสามารถที่จะลดทอนความเร็วของเย่เทียนได้ซึ่งมันได้เปิดโอกาสให้อาจารย์แกทามินได้ทำการโจมตีด้วยราศีทางจริงจังของเขาหอคอยเก้าวงแหวนกระแทกใส่เย่เทียนในทันทีภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวเย่เทียนไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของอาจารย์มังกูได้อย่างแน่นอนและในขณะนี้เย่เทียนก็ได้ใช้ราศีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการขยายพลังงานทันทีที่เขาใช้ราศีด้านการขยายพลังงานความแข็งแกร่งของเย่เทียนก็ได้พุ่งสูงขึ้นในเวลานี้เย่เทียนได้ใช้ราศีการสังหารเทพเจ้าในมือข้างหนึ่งส่วนมืออีกข้างหนึ่งของเขานั้นได้ทำการทุบขวานศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์มังกูในเวลาเดียวกันจากนั้นเย่เทียนก็ได้ใช้ราศีตำแสงเพื่อที่จะทำการต่อยปรมาจารย์มังกูด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อของเขาตุ้มซึ่งพลังป้องกันของปรมาจารย์มังกูไม่สามารถทนทานจากการโจมตีของเย่เทียนได้ดังนั้นมันจึงได้ระเบิดออกและสัมปทสิทธิ์บนร่างกายของเขาก็ได้เริ่มมีรอยแตกร้าวขึ้นมาจากนั้นร่างกายของเขาก็ได้แตกร้าวซึ่งไม่ได้ทำให้โลหิตของเขากระจัดกระจายลอยอยู่ในความว่างเปล่าและกลายเป็นทะเลสาบโลหิตขนาดใหญ่หลังจากการโจมตีครั้งนี้ปรมาจารย์มังกูก็ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ไปใช้งานกฎเกณฑ์ทั้งห้าเพื่อที่เขาจะทำการปิดกั้นความว่างเปล่าเอาไว้เขานั้นจะต้องป้องกันไม่ให้ราชาสีดาวทั้งสามคนนี้ทำการหลบหนีไปและในเวลานี้ปรมาจารย์ทั้งสามปรมาจารย์จูจูปรมาจารย์มังกูและปรมาจารย์เกทามินก็มีท่าทีที่เคร่งขรึมไปอย่างมากพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นจะทรงพลังมากถึงขนาดนี้แม้พวกเขาทั้งสามคนจะทำการร่วมมือกันมันก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เทียนและเย่เทียนนั้นก็แทบจะไม่มีข้อบกพร่องแม้แต่นิดดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะทำอะไรเย่เทียนได้เลยแต่กับการโจมตีของเย่เทียนนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถรับมือได้มันจะมีนักบุญที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างไรที่สามารถครอบครองและทำการฝึกฝนดาสิทธิ์ได้มากมายถึงขนาดนี้และพวกมันทั้งหมดก็ได้มาถึงระดับจำกัดแล้วปรมาจารย์จูจูตกใจไปอย่างมากถ้าหากเขารู้เรื่องนี้ก่อนหน้านี้เขาคงจะไม่อยากเข้ามาต่อสู้กับเย่เทียนและถึงแม้ว่าเขาจะต้องออกมาต่อสู้จริงๆอย่างน้อยเขาก็คงจะเชิญราชาสีดาวมาเพิ่มอีกอย่างแน่นอนเทพิทักษ์ป่าป่าเย่เทียนได้ใช้ราสิทธิ์นี้เพื่อทำการโจมตีทางจิตวิญญาณของราชาสีดาวทั้งสามคนในทันทีอ้ ปรมาจารย์มังกูและคนอื่นถึงกับกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดในเวลานี้จิตวิญญาณของพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงถ้าหากพวกเขาทั้งหมดไม่สามารถควบแน่นแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณขึ้นมาได้พวกเขาคงจะรับบาดเจ็บสาหัสทางจิตวิญญาณไปแล้วและอาจจะถึงขั้นตกตายจากการที่จิตวิญญาณของพวกเขาจะทลายหายไปดังนั้นในเวลานี้ราชาสีดาทั้งสามคนจึงได้พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของเย่เทียนแต่อย่างไรก็ตามภายใต้การโจมตีด้วยราชาสิทธิ์ระดับเกียมการราชาสิทธิ์ลำแสงของเย่เทียนนั้นความเร็วของเขานั้นเหนือจินตนาการของพวกเขาดังนั้นไม่มีทางที่พวกเขาจะสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของเย่เทียนได้ดังนั้นภายใต้การโจมตีของรักษาศักดิ์สิทธิ์ราชาสีดาทั้งสามคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยที่ปรมาจารย์มังกูนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสที่สุดปรมาจารย์เด็กก็ช่วยเหลือพวกเราด้วยปรมาจารย์จิวจูได้ทำการขอร้องความช่วยเหลือณสาขาวิญญาณสายฟ้าปรมาจารย์เด็กก้าก็หมดหนทางเช่นกันเพราะเขารู้สึกได้ว่าสาขาของเขาในตอนนี้นั้นได้ถูกปิดกั้นโดยบุตรแห่งจากผู้จงโคพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไรก็ตามที่เขาทำการเคลื่อนไหวบุตรแห่งจากผู้จงโคพันผู้นั้นก็จะทำการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกันและยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถจดจำได้ว่าบุตรแห่งจากผู้จงโคพันคนนี้คือใครกันเขาผู้นี้ก็คือปราจารย์กรหิตนั่นเองแม้ว่าปราจารย์กรหิตจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับจ่าพัดทั้งสิบขององค์กรใหญ่จิ้งจอกแต่เขานั้นก็คงจะสามารถกลายเป็นหนึ่งในสิบจ่าพัดชั้นนำขององค์กรใหญ่จิ้งจอกได้อย่างแน่นอนและมันก็เป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากสำหรับบุตรจากผู้จงโคพันเช่นนี้ที่จะทำการลงมือสังหารเขาแม้ว่าเขาจะเป็นบุตรจากผู้จงโคพันเช่นกันแต่จริงๆแล้วเขานั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งไปมากกว่าราชาสีดาวมากนักและเขาจะสามารถช่วยเหลือปราจารย์จูจูและคนอื่นได้อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามเขานั้นไม่ได้กังวลมากนักเพราะในเวลานี้ราชาสีดาวคนอื่นก็ได้เดินทางมาถึงแล้วด้านนอกของโรงเกณฑ์ห้าองค์ประกอบเหมือนได้มีร่างเงาปรากฏตัวขึ้นทีละคนและพวกเขาทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นราชาสีดาวขององค์กรวิญญาณจิ้งจอกซึ่งหนึ่งในราชาสีดาวเหล่านี้ก็ได้ปลดปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกมาและความแข็งแกร่งของเขานั้นก็แข็งแกร่งมากกว่าราชาสีดาวระดับทั่วไปไปอย่างมากองค์กรวิญญาณจิ้งจอกปรมาจารย์หยวนเฟิงเขาได้เดินทางมาถึงแล้วปรมาจารย์แห่งกฎวิธียกเลิกการปิดกั้นมิติเดี๋ยวนี้แล้วข้าจะทำการพารองกับเจ้าแบบตัวต่อตัวปราจารย์หยวนเฟิงได้กล่าวเสนอแนะได้สิแต่ข้าต้องจบการต่อสู้ในที่นี้ก่อนหลังจากนั้นข้าก็จะไปทำการต่อสู้กับเจ้าเย่เทียนได้ทำการตอบกลับเขานั้นไม่อยากที่จะเสียเวลาไปอย่างประโยชน์เพราะการที่เขาท้าทายว่าจะทำการปารองกับองค์กรอย่างจิ้งจอกนั้นเป็นของปลอมเพราะแท้จริงแล้วมันคือการแก้แค้นดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะสังหารราชาสีตาให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้องค์กรจิ้งจอกของพวกมันนั้นได้ทราบถึงผลลัพธ์ที่ตามมาจากการลอบโจมตีเขาดังนั้นปราจารย์วังกูและคนอื่นจะต้องตกตายในที่นี้ทารงเข้าไปปราจารย์ยนเฟิงได้กล่าวมาเย็นชาในเวลานี้ราชาทั้งสี่ดาวทั้งหมดก็ได้ทำการโจมตีรักษาสิทธิ์ให้องค์ประกอบของเย่ที ตุ้มตุ้มตุ้มตราสิทธิ์ห้าประกอบคนเย่เทียนที่ได้ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยการโจมตีของอาจารย์หยวนเฟิงและคนอื่นหลังจากที่มันได้ถูกโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งตราสิทธิ์ห้าประกอบก็เริ่มที่จะถูกทำลายลงถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไม่ทำการซ่อนความแข็งของข้าอีกต่อไปในตอนแรกเย่เทียนจะทำการไปใช้งานเสียงศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณเพื่อทำการเพิ่มพลังแต่จริงๆแล้วเขานั้นได้ทำการไปใช้งานมันเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเขายังไม่ได้ทำการไปใช้งานมันอย่างเต็มที่และในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ได้ใช้ราสิทธิ์แห่งกาลเวลาที่นี่ครับความเป็นรากับปราจารย์มังกูพื้นที่ที่ปราจารย์มังกูยืนอยู่ได้ถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์และเย่เทียนก็ทำการโจมตีปราจารย์มังกูด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาในเวลานี้ตุ้มร่างกายของปราจารย์มังกูได้พลายลงอย่างรวดเร็วและแม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังถูกทำลายล้างด้วยการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ดังนั้นจนถึงตอนนี้ปราจารย์มังกูก็ได้ตกตายไปแล้วปราจารย์มังกูตายแล้วอย่างนั้นเลยปราจารย์จิวจูและปราจารย์เกทามินต่างก็รู้สึกหวาดกลัวไปอย่างมากถ้าหากปราจารย์มังกูตกตายแล้วแล้วพวกเขาจะสามารถมีชีวิตรอดได้หรือไม่ในตอนนี้พวกเขาได้แต่หวังว่าปราจารย์หยวนเฟิงและคนอื่นจะสามารถทำลายราสิทธิ์ห้าอุปกรณ์และด้วยความแข็งของราชาสีดาวจำนวนมากพวกเขาก็อาจจะสามารถชนะเย่เทียนหรือแม้แต่สามารถสังหารเย่เทียนได้ด้วยซ้ำไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะตกตายในวันนี้และในขณะนี้เย่เทียนก็ทำการเคลื่อนไหวเพื่อทำการโจมตีปราจารย์เกทามินเย่เทียนได้ทำการไปใช้งานตราสิทธิ์กระดบหนีผ่านห้องมิติเพื่อที่จะปรากฏตัวด้านข้างของปราจารย์เกทามินจากนั้นก็ได้ใช้ราสิทธิ์อัศพลังในทันทีซึ่งมันนั้นเป็นราสิทธิ์ที่สามารถทำลายการป้องกันได้และสามารถทะลวงร่างกายของอาจารย์เกทามินด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งในเวลานี้พลังงานศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวได้ทำการกัดกร่อนร่างกายภายในของอาจารย์เกทามินอย่างรุนแรงซึ่งมันได้ทำให้อาจารย์เกทามินได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันทีจากนั้นเย่เทียนก็ทำการฟาดฟันไปที่อาจารย์เกทามินด้วยตราสิทธิ์ตามมิติของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นในชั่วพริบตาปราจารย์เกทามินก็ได้ร่วงหล่นที่ตกตายไปเป็นที่ไปแรงเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันรวดเร็วจนเกินไปจนแม้แต่อาจารย์จิวจูก็ยังไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ทันเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจึงได้กลายร่างเป็นสายฟ้าอยู่ตลอดเวลาและทำการหลบหนีผ่านห้วงมิติเพื่อพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีของเย่เทียนแต่เขานั้นกลับพบว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะหลบหนีได้เลยส่วนราชาสีดาวคนอื่นเช่นอาจารย์ยนเฟิงและคนอื่นนั้นพวกเขานั้นกำลังรีบร้อนดูในภายนอกและพยายามที่จะทำลายการปิดกั้นแห่งนี้ด้วยความแข็งทั้งหมดของพวกเขาและในเวลานี้ตราสิทธิ์ห้าประกอบของเย่เทียนก็เริ่มที่จะปรากฏรอยแตกมากมายและมันกำลังจะสลายเป็นที่สบายแรงแต่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะช้าไปกว่านี้ได้ เพราะมันอาจจะทำให้ปราจารย์จูยูนั้นร่วงหล่นไปอีกคนตุ้มด้วยการโจมตีด้วยดาบมิติของเย่เทียปราจารย์จูยูจึงได้ที่ใช้สมบัติลับเพื่อที่จะหลบหนีการโจมตีของเย่เทียและหลีกเลี่ยงการโจมตีจุดสำคัญแต่ดาบมิติของเย่เทียนนั้นก็ยังคงสามารถที่จะตัดแขนของเขาออกไปได้แต่อาการบาดเจ็บดังกล่าวนั้นไม่ได้ร้ายแรงแต่หลังจากนั้นไม่นานปราจารย์จูยูก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดมันปรากฏว่าราสิทธิ์ด้านจิตวิญญาณของเย่ทีได้เข้ามาโจมตีจิตวิญญาณของเขาอีกครั้งและในเวลานี้เองราสิทธิ์ห้าประกอบของเย่ทีในที่สุดมันก็ได้ถูกทำลายลงโดยปราจารย์โดนเฟิงและคนอื่นแต่เย่เทียนนั้นไม่ได้สนใจเขานั้นได้ทำการโจมตีปราจารย์จูจูด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาในทันทีปราจารย์แห่งกลวิถีจุดมือซับปราจารย์โดนเฟิงได้กล่าวมาด้วยความโกรธราชาสีดาวคนอื่นก็ทำการโจมตีพร้อมกันโดยพยายามที่จะปิดกั้นการโจมตีของเย่เทียนที่กำลังโจมตีไปใส่ปราจารย์จูจูหากเย่เทียนยังคงโจมตีต่อไปเขานั้นก็คงจะถูกโจมตีด้วยการโจมตีของพวกเขาทั้งหมดอย่างแน่นอนซึ่งมันอาจจะไม่เทียนได้รับบาดเจ็บสาหัสหรืออาจจะตกตายด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่คาดคิดก็คือเย่เทียนยังคงโจมตีปราจารย์จูจูโดยที่ไม่สนใจพลังโจมตีของพวกเขาแม้แต่นิดในเวลานี้ปราจารย์จูจูได้ถูกแทงทะลุด้วยดาบมิติของเย่เทียนซึ่งเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงได้ตกตายในทันทีหลังจากนั้นการโจมตีของปราจารย์หยวนเฟิงและคนอื่นก็ได้เข้าปะทะกับร่างกายของเย่เทียนเช่นกันตุ้มด้วยสถานการณ์เช่นนี้เย่เทียนได้ถูกโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เย่เทียนก็ทำการจิกกระชากว่างป่าและรีบหลบหนีออกจากที่แห่งนี้ซึ่งในเวลานี้ร่างกายสีทองของเขาและชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ของเย่เทียนก็ได้จะสลายไปแล้วและแม้แต่สมบัติศักดิ์สิทธิ์บนร่างกายของเขาก็เริ่มที่จะมีรอยแตกร้าวมันนั้นอาจจะต้องใช้เวลานานในการซ่อมแซมและยิ่งไปกว่านั้นเย่เทียนก็ได้รับบาดเจ็บความเป็นอมตะดาสิทธิ์ความเป็นอมตะของเย่เทียนที่อยู่ในขอบเขตระดับเพียงกัดได้ถูกไปใช้งานดังนั้นอาการบาดเจ็บของเขาจึงได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วดาสิทธิ์ความเป็นอมตะในขอบเขตขีดจำกัดอย่างนั้นเลยปราจารย์หยวนเฟิงถึงกับตอรือเดิมทีเย่เทียนได้ทำการไปใช้งานดาสิทธิ์ประเภทการป้องกันสองทักษะที่อยู่ในขีดจำกัดซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากอยู่แล้วที่จะสามารถสังหารเย่เทียนได้แต่ถ้าหากมันรวมกับดาสิทธิ์ความเป็นอมตะในขอบเขตระดับขีดจำกัดไปแล้วก็มันนั้นก็จะยิ่งยากมากกว่าเดิมที่จะสามารถสังหารเย่เทียนได้เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้การโจมตีอัศวรังของราชาสีดาวทั้งหมดที่ได้โจมตีเย่ทีมันควรจะสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับเย่เทียนได้แต่ในตอนนี้เขานั้นได้ฟื้นตัวกลับมาแล้วนี่ถือว่าเป็นคำอธิบายที่เห็นภาพที่สุดแล้วในขณะที่หัวใจของราชาสีตาทั้งหกได้ทำการสูญหายไปอย่างสิ้นเชิงแต่ศักดิ์สิทธิ์ในจิตวิญญาณของเขานั้นไม่ได้ทรงพลังมากนักดังนั้นเขาก็คงจะไม่สามารถต่อสู้ได้เป็นเวลานานจะแน่นอนเมื่อใดก็ตามที่พลังงานของศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณของเขาหมดลงการที่พวกเราจะสามารถสังหารเขาได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากและยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากพระอาจารย์เย็นรับเดินทางมาถึงอีกคนการที่พวกเราจะสามารถสังหารพระอาจารย์แห่งกลวิธีนั้นมันก็คงจะมีโอกาสที่มากกว่าเดิมพระอาจารย์จวนเฟิงได้ทำการกล่าวออกมาใช่แล้วราชาสีดาวอีกห้าคนต่างก็เต็มไปด้วยความมั่นใจเช่นกันดังนั้นในเวลานี้ราชาสีดาวทั้งหกคนจึงได้ทำการโจมตีไปที่เย่เทียนและพวกเขาแต่ละคนนั้นต่างก็เปิดใช้งานแต่ละสิทธิ์หรือที่รับระดับมาจากระดับประจำการในเวลานี้ผู้ตนหนึ่งคนกำลังต่อสู้กับราชาสีดาวถึงหกคนและยังมีปราจารย์จวนเฟิงที่ถือว่าเป็นราชาสีดาวอันดับสูงดังนั้นความกดดันที่เทียนจะต้องไปรับนั้นจึงสูงไปอย่างมากมันก็เป็นเช่นเดียวกับคำพูดของอาจารย์จวนเฟิงที่กล่าวไว้เย่เทียนนั้นไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เป็นเวลานานพอเมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณของเขาหมดลงประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเขานั้นก็จะลดลงไปอย่างมากดังนั้นเขาจึงจำเป็นจะต้องแก้ไขการต่อสู้ในที่นี้ให้เร็วที่สุดราสิทธิ์ความเป็นนิรันดร์เย่เทียนได้ทำการหยุดเวลาไว้ซึ่งมันทำให้ราชาสีดาวทั้งหมดได้ถูกพลังการเอาไปด้วยกับเวลาแต่เย่เทียนไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวโจมตีไปที่อาจารย์ยนเฟิงเพราะอาจารย์ยนเฟิงนั้นทรงพลังมากที่สุดแม้ว่าเขาจะถูกล็อกเอาไปด้วยกับเวลาแต่การพันธการนั้นก็คงจะพลายลงในไม่ช้าดังนั้นถึงแม้เขาจะถูกโจมตีเขาคงจะไม่รับการบาดเจ็บที่รุนแรงหลังจากนั้นเย่เทียนก็คงจะไม่สามารถที่จะทำร้ายเขาได้อีกต่อไปดังนั้นเย่เทียนจำเป็นจะทำการสังหารราชาสีดาวทักของสามคนเพื่อทำการลดแรงกดดันที่เขาจะต้องได้รับก่อราสิทธิ์ความเป็นนิรันดร์นั้นมีประโยชน์เป็นอย่างมากในการต่อสู้แต่พลังงานที่เขาใช้ไปนั้นก็มากเช่นกันและเขาก็ไม่ทางที่ใช้ราสิทธิ์ความเป็นนิรันดร์ได้ตลอดเวลาไม่เช่นนั้นเขาก็คงจะทำการเปิดใช้ราสิทธิ์ความเป็นนิรันดร์เพื่อที่จะสามารถหยุดเวลาได้ตลอดไปนั่นมันจะไม่ได้สวรรค์มากเกินไปอย่างนั้นหรือราสิทธิ์ตามมิติเย่เทียนได้ทำการฟาดฟันตามมิติไปที่ราชาสีดาวที่มาดับอ่อนแอที่สุดด้วยการโจมตีเต็มกำลังของเขาซึ่งการโจมตีนี้ได้แทงทะลุร่างกายของเขามันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการโบกมือเล็กน้อยและได้สีทองจำนวนไม่ถ้วนก็ทำการตัดร่างกายของราชาสีดาวทั้งหกนี่คือราสิทธิ์ได้สีทองของเย่เทียนแม้ว่าพลังโจมตีของราสิทธิ์ได้สีทองนั้นจะอ่อนแอกว่าราสิทธิ์มิติของเย่เทียนแต่มันนั้นก็สามารถที่จะโจมตีได้พร้อมกันหลายคนในเวลาเดียวกันหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ใช้ราสิทธิ์ตามแสงเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วของเขาและในบางครั้งเขาก็ได้ไปใช้งานราสิทธิ์กระโดดหนีผ่านทั้งมิติเพื่อที่จะทำให้ราชาสีดาวทั้งหกคนไม่สามารถที่จะทำอะไรเย่เทียนได้ตุ้มดาบมิติของเย่เทียนได้ทำการฟาดฟันไปที่ราชาสีดาวอีกคนหนึ่งซึ่งมันก็ได้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและกำลังจะตกตายเต็มที่ปกป้องปรมาจารย์เทียนมูปรมาจารย์หยวนเฟิงได้ทำการออกคำสั่งออกมาแต่อย่างไรก็ตามใครนั้นจะสามารถต่อต้านทัศนสิทธิ์การหลบหนีผ่านห้องมิติของเย่เทียนได้กันเพราะมันไม่ทางที่จะหลบหนีหรือหลบเลี่ยงการโจมตีของเย่เทียนได้ปรมาจารย์เทียนมูเจ้าจงไปซ่อนตัวในสาขาของพวกเราซะและถอนตัวออกจากการต่อสู้เดี๋ยวนี้เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นปรมาจารย์หยวนเฟิงจึงได้เสนอออกมา ตกลงตามนั้นปรมาจารย์เทียนหมู่ได้ทำการพยายามที่จะหลบหนีเข้าไปในสาขาของวิญญาณสายฟ้าด้วยความเร็วสูงสุดของเขาเมื่อใดก็ตามที่เขาสามารถเข้าไปในสาขาของวิญญาณสายฟ้าได้ไม่ว่าเย่เทียนนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่มีทางที่จะสามารถตามเข้าไปได้อยู่ดีแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่มีทางที่จะปล่อยให้ปรมาจารย์เทียนมูทำการหลบหนีไปได้เขาจึงได้ใช้ราสิทธิ์การหลบหนีผ่านทั้งมิติเพื่อทำการหยุดยั้งปรมาจารย์เทียนมูในทันทีและทันใดนั้นเย่เทียนก็ทำการยื่นมือไปที่ทิศทางของปรมาจารย์เทียนมูตราสิทธิ์ห้ามประกอบทำการปิดกั้นของว่างเปล่าซาตราสิทธิ์นี้ไม่เพียงแต่จะสามารถปิดกั้นของว่างเปล่าได้เท่านั้นแต่มันยังสามารถที่จะปิดผนึกรากฐานการเพาะของศัตรูได้อีกด้วยตุ้มเย่เทียนได้ทำการกระแทกฝ่ามือของเขาบนร่างกายของปรมาจารย์เทียนบูด้วยพลังของราสิทธิ์ห้าอุปกรณ์มันนั้นได้กลายเป็นพลังงานลึกลับแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของปรมาจารย์เทียนบูเพื่อทำการปิดผนึกพลังงานส่วนใหญ่จากนี้เย่เทียนก็นำปรมาจารย์เทียนบูเข้าสู่จาวานขนาดเล็กของเขาเพื่อที่จะให้กฎเกณฑ์ของจาวานขนาดเล็กของเขาทำการสังหารปรมาจารย์เทียนบูปล่อยปรมาจารย์เทียนบูออกมาเดี๋ยวนี้ปรมาจารย์หยวนเฟิงได้พูดออกมาด้วยความโกรธแต่อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากที่ปรมาจารย์เทียนบูได้ถูกส่งเข้าสู่จาวานขนาดเล็กของเย่เทียนเขานั้นก็ได้ถูกกฎเกณฑ์ของจาวานขนาดเล็กของเย่เทียนบดขยี้และได้ตกตายลงในทันทีและในขณะนี้ปรมาจารย์หยวนเฟิงและคนอื่นก็สามารถรับรู้ได้เช่นกันว่าปรมาจารย์เทียนหมู่นั้นได้ร่วงหล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนปรมาจารย์เด็กก้าที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้อยู่นั้นก็เต็มไปด้วยความโกรธหลังจากที่ผ่านไปเพียงไม่นานองค์กรยักษ์จอกของเขากลับต้องสูญเสียราชาสีดาวไปแล้วถึงสี่คนถ้าหากรวมกับราชาสีดาวอีกสองคนที่เคยร่วงหล่นในโลกโบราณสิทธิ์ต้องห้ามมาก่อนหน้านี้พวกเขาได้ทำการสูญเสียราชาสีดาวไปทั้งหมดหกคนแล้วมันนั้นต้องใช้เวลานานไปอย่างมากกว่าองค์กรยักษ์จอกของพวกเขาจะสามารถรวบรวมราชาสีดาวได้มากถึงขนาดนี้แต่ตอนนี้ครึ่งหนึ่งของราชาสีดาวนั้นได้ร่วงหล่นได้ตกตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะต้องสังหารปรมาจารย์แห่งกลวิถีด้วยทุกวิธีทางปรมาจารย์เด็กกล้าได้ทำการกัดฟันเขาได้กล่าวออกมาเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างกันอย่างมากเลยนะครับผมตอนนี้สนุกไหมครับผมต่อสู้กันทางเรื่องเลยนะครับเอาละครับมาว่าชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมเมื่อเทียนนั้นจะสามารถชนะได้หรือไม่นะครับผมและยังเหลือปรมาจารย์เฟิงจางที่ยังเป็นคู่ต่อสู้หลักของเย่เทียนอีกด้วยนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับของครับ